ครับ วันนี้เช้าวันที่ 13 ครับ พบกันที่อัน ดอนหัวช้างครับ จะพากันไปยามกบครับ
น้ำท่วมหันใจบ่ได้
เนียน <laughs> กระโดงกระโดง น้ำท่วมมัน
น้ำท่วมเบิด
โอ้ มันอันนี้มัน น้ำท่วม ปลาเข็งใส่มันตายมันอันนี้มันบ่มีอากาศหายใจ เห็นบ่หลังอ่านเขาสามก็มีอันยาวๆตัวนี้มัน น้ำท่วมมันดื้อๆดอกฝนตกมันเลย อันนี้ตาย
โอ้ใหญ่เลยวะ
เห็นบ่
เหยียบเลย
บ่ตายจ้อย
ไอ้ยังมีตัวหนึ่ง กบตัวนี้ก็แขนขาขาดกบกัดนี่โอ้กิน อย่าได้น้ำหนักเอาไปเข็งหยัดลงหลายๆกินแล้วเข็งหลาย
บักลั่นเด้มันอยากขี่
ๆเอาแบบ
เผ็ดคือบ่เผ็ด
เนี่ยนี่มันก็ต้องเผ็ดแล้วล่ะ
เออเผ็ด
เผ็ด
ผัดกบ
ใส่พริกหลายมัน
เออ เขาเอื้อนว่าหยังนี่มันเคลื่อนเอาตัวนี้บ่ผัด
เอ็มลอยเปิดฝาอธิบายไปเอ็มลอยเปิดฝา
ยากอีกว่า เช้าวันที่ 13 พบกันที่ดอนหัวช้างวันที่
เอาหนาไฟมาย่างดีมาสิไปตีมาบังใหญ่หนึ่งกับพวกวันหลวงเลยกู
โอ้ตาโล พูนทางโน้นอย่าเยี่ยม เดี๋ยวดูนะ เศร้า วันหันเขาก็ออกแล้ววันหัน เนี่ยรถตาโล
บ่มีการกวน
บ่มีการเรียนหนีมาเลย
ปล่อยนี่เราตั้งขึ้นมา
บ่ได้
กดใหม่
บ่ได้กด
การกู้การกี้คอยก็ตั้งนี่แหละ
เฮ้ยบ่มีการกวนนี่มันบ่ได้ น้อง ฝีมือเป็นลมมาจานยันเลยนี่เอาลงใส่ถ้วย สวัสดีครับ
มันร้อน
มื้อนี้พอกันในวันเสาร์ที่ 13 เดือนมิถุนายน 2558
ยังเป็นสามบาทมันอยู่
เดี๋ยว
โอ้ย
ย่านเราซอยไม่ใช่ขั้น
โอ้ยเขา บ่ผ่านโปเลย
ดีดูว่าตกคู่สาตาย
ไปน้ำถู
กูเสียวมันไว้แล้ว มาฝ่อมาเอามันวะหางตีดึนๆอยู่
เออ